สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ได้อยู่กับเกมของ Five Nights at Freddy's Security Breach ในตอนที่สองเนี่ยเราก็จะมาต่อกันเลย ล่าสุดครับเราเพิ่งออกไปจากห้องนิรภัยใช่ไหมก็คือตรงนี้ไอ้มอนตี้เนี่ยเฮ้ยเลิกเคาะไปแล้วว่ะ แสดงว่าไปแล้ววะดิไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าเราเดินทางต่อดีกว่าเนอะทางต่อไปครับคือทางนี้เราต้องไปให้ถึงเอ่อ main lobby ให้ได้นะครับ มีเสียงฝีเท้า อยู่ด้านหน้าเรานี่เองคุณผู้ชม ทางซ้ายมือเราครับหูฟังผมจับได้ดีมากๆ อ๋อ มันคือชิกะครับ เมื่อกี้มันหันมาอย่างไวเลย ผมต้องคอยซ่อนให้ดีเนี่ย นี่ไง มาแล้ว โอ้โห มันถามว่า where are you อยู่ไหนล่ะ <laughs> มึงไม่เห็นกูไปไม่ใช่เหรอ นี่คือทางออก ไม่รู้เพ่นแล้วละ เกือบแล้วครับ
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed.
อ่ะ เราถึง main lobby แล้วคุณผู้ ชม เอ่อ ตอนนี้
Initiating nighttime protocols.
เฟรดดี้แฟตแบร์เมกาพาซ่า เอ้ย พิซซ่าเพล็กจะปิดแล้วนะครับ เมกาพาซ่า เอ้า นั่นไง
No, no!
ไม่ไม่ ไม่
Wait, I'm still here!
ฉันยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
Now what am I supposed to do?
โอ้ ตอนนี้ มันปิดซะแล้วนะครับ อืม คือเราพลาดโอกาสนี้ไปแล้วไง แต่ไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ชม เพราะความหวังเนี่ยยังมีเสมอ เขาบอกว่าเรายังสามารถหลบหนีไปทางประตูของยามได้อยู่ แล้วก็ระหว่างนี้อย่าเดินไปเจอไปเจอ หรือดึงความสนใจให้ตัวเองมากเกินไป ไม่งั้นเนี่ยเกิดปัญหาแน่นอน และสัญญาได้ว่าฉันจะตามหานายแกงกะหรี่ คือแล้วไอ้สัญญาที่ให้มาเนี่ยจะเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนวะ จะโดนไอชิกะตามล่าอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะยิ่งน่ากลัวอยู่วิญญาณอาฆาตด้านหน้ามี save ครับเราเข้าไป save ก่อนละกันนะหมีเดินเล่น สักหน่อยสักหน่อย พักผ่อนหย่อนใจสักครู่ โอเค เอาจริงจะว่าไปชิกะนี่ก็เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราว่าไหมตามอยู่ได้นี่มีกล่องด้วยครับบรรจุอะไรไว้หนอ จงเผยโฉมออกมาเดี๋ยวนี้เลยปาบเขาให้เป็นบัตรผ่านครับในเมื่อมีบัตรผ่านก็ต้องมีทางให้ผ่านจริงไหมงั้นเราไปหาทางผ่านพร้อมกันดีกว่าคำถามคือทางไหนวะเนี่ย นี่หรือเปล่าเรามาซ้ายนี่คือทางขวาก็ต้องผ่านได้สิบลบอ้าวไม่ได้คุณผู้ชม ตัน เอเลี่ยนจู่โจมกาแล็กซี่ต้องการคนปกป้องหน่อย เงียบกริบเลยว่ะ call center ครับขอถามทางหน่อยครับปิดไปแล้ว อืมมีเสียงฝีเท้า เสียงคนคุย ชิกามันหาอะไรกินอีกแล้วไอ้นี่มันหิวชะมัดเลยเหรอวะ เปิดได้ด้วย open ไปดิครับ ดีมากซูเปอร์สตาร์ตอนนี้นายเข้าสู่ล็อบบี้แล้ว แต่ก็น่าเสียดายมากที่บัตรนายเนี่ยมันใช้ผ่านทุกที่ไม่ได้ดิเออเหรอ แต่นายสามารถอัปเกรดได้ใน Customer Service เอ่อ Customer Service คือเมื่อกี้เนี่ยเราใช้บัตรผ่านที่ได้มาแล้วต่อไปคือเอาบัตรผ่านเนี่ยไปอัปเกรดเพื่อเข้าถึงหลายๆที่ในพิซซาเรียนะครับ ใช่ ต้องเป็นแบบนั้นแหละหวัดดีหุ่น หุ่นนี่มันมีความสามารถอะไรอ่ะ ผมว่ามันต้องมีอะไรแอบแฝงแน่เลยครับ แต่เจอกระเป๋าแล้วก็ต้องโดไปก่อนเลยละกันอือโอ้โหคุณผู้ชม มันจะวนๆอย่างเดียวเลยนะผมขอลองเช็คโดยรอบก่อนละกันนะครับว่ามีอะไรเนี่ยแอบแฝงหรือเปล่านี่คือเอเลี่ยนจู่โจมตรงนี้ข้างในมีกล่องครับข้างในข้างในมีกล่องอยู่หนึ่งกล่องเท่าที่เห็นนะ มีทางลงลงมาด้วยว่ะ แสดงว่าด้านหน้าเข้าไม่ได้แต่ข้างบนอาจจะเข้าได้ก็ได้นะครับเพราะเป็นทางลงชิกะบนหัวเรา มันมานี่แล้วอ่ะเอ้ยทางซ้ายมีกล่องคุณผู้ชมครับนี่ ขอลองหน่อยละกัน บรรจุอะไรไว้หนอ และมันก็คือชิกะ name shirt เสื้อที่ปักชื่อชิกะครับ ชิกะมันมาละ ใช่ไหมอุ้ยใช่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  ต้องหลบก่อน ใกล้ๆหลบนี่แหละ มันเดินลงใช่ไหม งั้นเราเดินสวนขึ้นเลยครับ คอยฟังเสียงเริ่มไกลแล้ว เยี่ยมมากชิกะไอ้ไก่หน้าโง่เอ้ย ต้องค่อยๆย่องถ้าเราวิ่งมันอาจจะได้ยินก็ได้ เช็คอีกทีข้างหลังเราครับ ด้านหน้ามีประตูด้วยผมลองเช็คดูก่อนแล้วกันนะ ว่าไปได้หรือเปล่า อันนี้แหละซูเปอร์สตาร์
This door needs a daycare pass.
โอ้ เข้าไม่ได้ครับ The Door นี้มันต้องการไอ้บัตรผ่านอะ daycare pass คุณผู้ชม แต่เนี่ยได้ไหม ซึบ เข้าได้ แต่มีเจ้าที่อยู่ว่ะ มันกวัดแกว่งไฟฉายอย่างต่อเนื่องเลยอะ เกมนี้มืดๆนะผมอยากได้ไฟสักหน่อย ขอลองลาดตระเวนก่อนครับว่ามีของที่สามารถเก็บได้หรือเปล่า ต้องคอยหลบหุ่นด้วยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 หุ่นไม่เอา เดี๋ยว โอเครอดแล้วครับ ตรงนี้ไม่มีของให้เก็บเลยนะผมกวัดแกว่งสายตาหมดแล้วผ่านหมดจด แต่นี่สามารถไปต่อได้ครับเราก็ต้องรีบวิ่งเลยมีไหมไม่มีใคร พิซซ่า นั่นไงกล่องอ๋อห้องกล่อง เปิดเลยละกันครับ ไหนๆก็มาแล้วอย่าได้พลาดเชียว
Freddy, I found the free gift.
เฟรดดี้ เจอ free gift อ่ะ
Uh, it's a crappy Mister Hippo fridge magnet?
มันเหมือนจะเป็น มิสเตอร์ฮิปโป แล้วก็มีแม่เหล็กด้วย
Lame.
โอ้บ้าเอ้ย ขอโทษแกงกะหรี่ขอโทษที ชิกะยังบอกว่า Where are you ไม่เลิกเลยครับ มาทางไหนกับทางนั้นเหรอมั้งแต่นี่มีปุ่มอยู่ผมลองกดปุ่ม นี่ครับ เป็นปุ่มเดียวกับในห้องเฟรดดี้อ่ะแล้วมันก็เปิดนี่เลยแจ๋ว ชิกะมาด้านขวาได้ยินอยู่ ไม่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 ใช่ปะวะใช่ชิกะปะวะ ผมว่าใช่นะเพื่อความชัวร์ครับเราเช็คกล้องก่อนเรามีเขาไหมล่ะ ห้องนี้ไม่ใช่ ไม่เห็นว่ะคุณผู้ชมครับนี่ไง มันกำลังไปที่ไซต์ก่อสร้าง ผมรีบวิ่งเลยแล้วกัน ผมรู้แล้วต้องไปไหน เราต้องไปอีกห้องหนึ่งฮะนี่นี่นี่ด้านหน้าเรานี่แหละ เป็นเหมือนร้านกาแฟต้องรีบหน่อยแล้วเดี๋ยวชิกะขึ้นมา ใช่ เท่าที่ดูอ่ะมันไม่มีทางให้ไปต่อแล้วไงว่าป่ะ คือขวาเราไปแล้วก็ต้องมาซ้ายคือห้องนี้แหละแต่ชิกะมาแล้ว ผมมัวแต่คุยไง มานี่แล้วชิกะ เปิดประตูเจอยามอีกแล้วอ่ะ ยาม ไม่เอานะยาม ห้องนี้ต้องมีกล่องดิ หรืออะไร มองจากข้างล่างไม่เห็นครับ ผมเจอ เฮ้ยเอ้ยไม่เอาอย่าอุ้ยเอ้ยตกใจหมดเลย โน ใครใครชิกะมันยืนยีฟันใส่ผม <laughs> ไม่เอาชิกะ ขอใส่นี่ก่อนละกันห้องถ่ายรูป ตกใจเลยผมว่าผมรอดจากไอ้หุ่นนั้นแล้วนะแต่มันก็มายังไงวะ <laughs> เสียงอยู่ใกล้เรามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอใช้ คาเมล่าตรวจสอบนี่ไง <laughs> สาวโอลี่ มันไปข้างหลังเราแล้ว ผมต้องกลับไปห้องเดิมคุณผู้ชม โอเคผมรู้ความสามารถของไอ้หุ่นประหลาดนั่นแหละ หุ่นรปภอ่ะ ต้องคอยซุ่มด้วย ถ้าเราโจ่งแจ้งมากเกินไปเดี๋ยวมันพุ่งมาอีก ต้องไปเอาถุงก่อน และคำถามคือเอาถุงเสร็จไปไหนอ่ะ นั่นน่ะดิ รีบเลยครับวิ่ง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  มองหุ่นด้วยมองหุ่นด้วย <laughs> เดี๋ยวมันรู้ว่าเราอยู่นี่ ซึบมาแล้วโอ้ยนี่ประตูนี่หว่าคุณผู้ชมครับ ไปได้ไหม ต้องลอง อ๋อคือลักษณะทางโครงสร้างของที่เนี่ยมันจะแบ่งซ้ายขวาชั้นหนึ่งกับสองเราไปหนึ่งกับสองด้านขวามาแล้วต่อไปก็ด้านซ้ายฝั่งนี้สิอ่า ต้องมีทางลงครับ นี่แหละ ว่างเปล่าโล่งโจ้งมากเลยทางไปต่อ เข้ามาแล้วเอ้ยเพื่อไม่ให้พลาดครับผมขอเช็คก่อนผมอาจจะพลาดอะไรไปก็ได้ห้องนี้ ตรวจสอบให้แน่ใจ มันอาจจะมีกล่องหรืออะไรแฝงอยู่ก็ได้ไงผมไม่อยากจะพลาดนะครับเกมนี้ โอ้เจอกล่องครับ กล่อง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 เขียวเขียว ปึ๊บ เออมันเป็นชิกะ เออ ตุ๊กตุ่นชิกะมาแล้ว ดีนะสังหรณ์ใจเดินกลับมาผมกะจะเดินเลยไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ว่าอยู่พยายามสำรวจอย่างต่อเนื่องอะนะเผื่อเราพลาดไปไม่อยากพลาดเหมือนตอนแรกที่เราไม่ได้เก็บถุงหน้าห้องเฟรดดี้อะเข้าซ้ายเข้าขวาวะเนี่ย staff เท่านั้นอ๋อต้องการบัตรผ่านเวลสี่ก่อนถึงสามารถเข้าได้ ก็แสดงว่านี่ดิ เอาละ เช่นเคยครับผมขอเช็คก่อนละกันว่าอะไรสามารถหยิบจับได้บ้าง เคาน์เตอร์นี้ ไม่มีอะไรนะครับว่างเปล่า ไม่มีเลยอ๋อเป็นล็อกเกอร์เก็บของ เราเจอกระเป๋าครับนี่ไงโดหน่อยก็แล้วกัน จืบเข้าให้เข้ามาแล้ว ไอชิกะมันพูดมากจังเลยอะ warning อ๋อ นี่ไงนี่ไงเครื่องจักรคุณผู้ชมครับ This Machine นี่คือ quest เราแหละ This Machine ก็นี่ดิ เอาอะอัปเกรดได้อัปเกรดบัตรคุณได้ก็ยังไงอะ กด E เพื่อยัดเข้าไปนี่ครับใส่ไปแล้ว
It ate my pass!
ประมวลผลเอ้ามันกินบัตรเข้าไปอะ แล้วคำถามคือเอาออกยังไงอะทีนี้ มันมีคำเตือนอยู่ทางซ้ายมันบอกว่าเก็บแม่เหล็กให้ห่างจากเครื่องเนี้ย อ๋อให้เราใช้ฮิปโปเนี่ยแปะเข้าไปครับเรียบร้อย อ๋อนี่ไงออกเลยครับเป็น
Yes!
บัตรพระอาทิตย์เน
The magnet scrambled the machine!
อะ decal part เวรกรรมแม่เหล็กใช้ได้มันออกมาแล้วแต่เป็นออกเป็น
Oh man,
decal part ออกมาดิ
now it's some kind of daycare pass?
เออ เยี่ยมมากเดี๋ยวเราไปพบกันที่ใน daycare แล้วกันนะเจอกันชั้นสองโอ้ยไอชิกะมันพูดแทรก ก็เดี๋ยวเราไปเจอกับเฟรดดี้ที่ชั้นสองแล้วกันนะครับตามที่เฟรดดี้ได้พูดเอาไว้เลย <laughs> ตามนั้น ชิกะอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ข้างบนเนี่ย ต้องไปห้องขวา ที่ต้องการบัตรนะครับ ไปละไปละไปละ โกยก่อน เราอยู่นานเกินไปแล้วเดี๋ยวชิกะมันจะรู้ เข้ามาแล้วโอ้โหสุสาน นี่มันอะไรเนี่ย บรรยากาศโคตรขนพองสยองก้าวมาก ห้องนี้เปิดได้ด้วย มีอะไรแอบเล้นซ่อนอยู่หรือเปล่าเอ่ย ต้องลองเช็คสำรวจนะครับ พลังงานใหม่ เฮ้ย ไม่ค่อยมีอะไรให้เห็นเลยคุณผู้ชม แล้วห้องอย่างเยอะเลยนะ ต้องคอยกวัดแกว่งเมาส์ให้ตลอดลอดฝั่งนะครับ ว้าวเจอกระเป๋าอีกแล้วครับผม กระเป๋าอย่างเยอะป้าบเข้าให้มาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เจอ <laughs> มันก็ซ่อนไปเรื่อยเลยนะเนี่ย ขอให้เป็นของดี โหเสื้อเฟดดี้ว่ะ มีอีกไหมมีอีกไหม มันมืดผมมองไม่ค่อยเห็นมีไฟฉายหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยต้องการไฟว่ะ โอเคเปิดละ ผมจะต้องสอดส่องไปเรื่อยๆเผื่อมีอะไรซ่อน โอเคมันเริ่มโหลดฉากครับ render แทบจะไม่ทันเลยทีเนี้ย เสียงเสียงน้ำไหล แล้วเมื่อกี้ไม่ไหลพอเดินมาไหลตกใจ <laughs> นึกว่าผีพรายมา ที่ชาร์จแบตเตอรี่พลังงาน น่าจะเอาเฟรดดี้มาชาร์จตรงนี้นะจะได้ขี่ต่อได้ไง save your spot โอเค save หน่อย เออเอาหน่อยคุณผู้ชมนะการ save เนี่ยคืออุ่นใจสุดแล้ว มันบอกให้เรารู้ว่าเราปลอดภัย Superstar Declare Pick Up This Way ทางนี้เหรอได้เลยดิ โอ้ห้องอย่างสว่างครับแต่เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งผมยังเช็คข้างหลังไม่หมดจดเลยอ่ะ ขอเช็คก่อนสักครู่นะครับโอ้คุณผู้ชมเห็นทางซ้ายไหมทางซ้ายทางซ้าย ตรงน้ำตกอ่ะข้างๆวงกลมที่เป็นหัวกะโหลกข้างๆมันมีกล่องอยู่เว้ย ผมไม่ได้ตาฝาดนะเดี๋ยวผมเห็นจริง ไปเก็บเลยแล้วกัน เห็นแล้วก็รีบโดครับก่อนคลาดสายตา เนี่ยพอมาใกล้ปุ๊บเจอแดงๆให้ไขลานเลยเนี่ย ชัดเลยอยู่นี่ เออโอเค ได้แล้ว คือถ้าไม่ได้ปรับแสงไว้หรือเอ่อหน้าจอมอนิเตอร์เราเนี่ยไม่ได้มีโปรแกรมเร่งแสงนะเราอาจจะไม่เห็นก็ได้แต่ผมเห็นพอดีก็แจ็คพอตไป ฝั่งนี้มีอีกหรือเปล่า โอ้มืดมากจนมองไม่เห็นเลยครับไม่น่ามีซ่อนแล้วหรอมั้ง เคลียร์ครบหมดจดครับ ทีนี้เราก็เข้าสู่ตัว เนี่ยพระอาทิตย์ได้เลยนะห้องพระอาทิตย์นะครับตามรูปภาพที่ได้ระบุเอาไว้ มาละ หวัดดีครับเพื่อนโอ้สว่างมากๆชอบห้องแบบนี้ยังเลยอ่ะ แกงกะหรี่ตอนนี้เหมือนว่าการติดต่อสื่อสารเราเนี่ยมันลำบากแปลกๆนะลองไปเช็คที่โต๊ะของรปภหน่อยสิมันเกิดอะไรขึ้น อ่ายังไงอยู่ไหนวะเอ้ยแต่เพลงเพราะมากเลยชอบเพลงนี้ มีของให้เก็บอีกหรือเปล่านี่ไง figure ตัวพระจันทร์ ใช่ป่ะเก็บได้ป่ะ ไม่ได้ <laughs> มันเป็นเหมือนกับตัวพระอาทิตย์ที่เราเก็บมานะครับ แต่ว่านี่มันน่าจะเป็นประกอบฉากแล้วมั้ง Security Deck ไม่มีครับ ห้องนี้ไม่สามารถมีอะไรที่มันกดได้เลย แล้วก็ไปต่อเลยคือทางนี้ สไลด์สู่ความสนุกจัดไปดิเอาเลยสไลด์หรรษาสู่ความสนุกต้องลองดูแล้วอ่ะจึ๊บโครมโอ้กระจุยกระจายเลยครับเป็นพวกบ้านบอลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออเหมือนแถวเดอะมอลล์ไงไม่รู้อ่ะแถวเนี้ย ตัวไรนี่ มันเอากระบังออกมาจากหัวมันได้อะเป็นแฉกๆๆในพระอาทิตย์ครับ โคตรเท่เลยว่ะตัวเนี้ย นี่ไงหวัดดีเพื่อนใหม่ มั่นใจว่านายเนี่ยน่าจะมาช้าใช่ไหมเรามีปาร์ตี้ชุดนอนสนใจปะ เออ เอาละเราจะสามารถเอานิ้วเนี่ยละเลงสีอะไรได้มีเครื่องดื่มอะไรมากมายเลย แต่ก็ขออย่างเดียวคืออย่าปิดไฟ เพียงแค่อย่าปิดไฟ ไอ้นี่มันจะ เดินตามผมเอ้ามันโยก อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ คือ มันตามเราไปหมดเลยคุณผู้ชมดูดิ ต้องการอะไร กูไม่ได้อยากมีมึงเป็นเพื่อนเลย แล้วให้ทำไงอ่ะกด อี เพื่อพังได้ นี่ไงโอ้ไม่ไม่ไม่ ในซ้ำพังหมดแล้วอ่ะต้องเก็บมันขึ้นมาใหม่เหรอ อ๋อไอหมอนี่มันจะรักความสะอาด ระเบียบเรียบร้อยหน่อยครับเอา เอาเดเอาเดเอา <laughs> แล้วก็รีบไปเลยครับภารกิจหลักคือหา security deck นะ อยู่ไหนเนี่ย security deck ครับ อยู่ไหนครับ no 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 ใหญ่เลยเนี่ย แล้วหน้าตามันเป็นยังไงอะ security deck <laughs> คือมันจะเหมือนกับไอ้ตรงห้องนิรภัยหรือเปล่า ใช่ไหมนั่นคือคำถามของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันแต่ระหว่างทางก็ต้องพัง <laughs> ให้มันหัวร้อนเล่นนะครับ โอเคเอ้ย เอ่อนี่หรือเปล่ามีจุด save ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอ save ก่อนแล้วกันนะ เอาจริงก็ปั่นประสาทมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ชอบมากนะ <laughs> save เลยครับ มาแล้วผมว่าผมเจอแล้วว่ะนี่ไงไฟส่องไม่เหมือนเพื่อน เปิดแล้ว เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะ ผมว่าเราได้แล้วแจ็คพอตเรียบร้อยจู่ๆไฟก็ดับลงมา ไฟดับ ฉันเตือนเธอแล้วไม่นะทำไมทำแบบนั้นล่ะฉันเตือนแล้วไง ว่านี่มันคลั่งว่ะ มันมันคลั่งยาแน่เลย โลกขาดไฟไม่ได้เหรอ อ้าวชิปแล้วครับมีตัวประหลาดโผล่ขึ้นมา มูน เด็กดื้อเด็กเปรถ <laughs> เป็นเวลาของมันครับพอมืดปุ๊บมันออกมาเลย หายไปแล้วเฮ้ยแต่ผมชอบนะมันเท่มากเลยเกเกอรี่งานหยาบแล้วเราทำพลาดต้องเปิดไฟโดยด่วน แล้วไอ้ไฟเนี่ยจะอยู่ใน Play Structure อ๋อก็คือเครื่องเล่นข้างหน้าเราครับที่มันใหญ่นี่แหละคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวไปหานะแต่ก่อนอื่นเลยผมชอบตัวเมื่อกี้มากครับมันมันเท่มันเท่ขอเช็ค quest ก่อน เช็ค quest เอ่อ take flashlight ใช่ไหมหาไฟฉายให้เจออุ้ยเครื่อง save error เลยอะ <laughs> แย่มากว้าวไอจุดนี้เปิดเฉยเลยผมว่าเลยว่ามันต้องใส่อะไรไว้มันใส่ไฟฉายไว้ครับ นี่แหละแล้วก็กด E ครั้งสามารถ recharge ได้แบบนี้นี่ไงผมลั่นเข้าไปแล้ว เฮ้ยผมขอดูไอตัวเมื่อกี้ก่อนละกันนะกลางคืนมันจะเป็นยังไง แบบเจอ jump scare อะไรอย่างเงี้ย มัน clean up clean up อ๋อมันกำลังไล่ทำความสะอาดอยู่ ผมอยากเจอมัน jump scare มากเลยว่ะผมผมชอบตัวผมไม่ได้กลัวมันเลยครับ ไหนนายมา jump scare ฉันทีดิวะขอสักดอกละกันว่ายังไง เฮ้ยเท่ ผมชอบสีของเขาอ่ะตัวเนี้ยอันนี้ไม่กลัวเลยสาบานว่าไม่กลัว จะบอกนะว่าเริ่มตั้งแต่ตอน save โอเคไม่เป็นไรครับเล่นสนอง need ผมไงผมชอบนะมันไม่เหมือน คนอื่นๆเลยอ่ะหุ่นอื่นๆดิเออมันเหมือนโจ๊กเกอร์มากกว่าใช่นิยามมันคือโจ๊กเกอร์ โคตรเท่ ไอ้นี่ก็เท่นะแต่มันยังดู เลอะเทอะไปหน่อย ตัวเพื่อนมันเท่กว่าเยอะ เอาละครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่เราเจอ jump scare ผมเจอเหมือนคำใบ้บางอย่าง ผมว่าผมเจอสายไฟเว้ย สายไฟคือตัวเชื่อม ใช่ไหมเชื่อมไฟแสดงไฟอะไรเงี้ย ซึ่งตัวสายไฟเนี่ยมันต้องมีเครื่องกำเนิดไฟ ต้องตามสายไฟไปครับ อาจจะเจอต้นตอของไฟก็ได้ เอาละนะ เราได้นี่มาแล้ว
I do not know what you did, but the lights are out in the daycare.
แล้วก็มาหยิบ ไฟฉายต่อเลยครับ ปรับเขาให้
You need to find the emergency backup generators and turn them on.
ได้ไฟฉายมา จะ recharge ไหม คง ไม่นะครับ
They are in the play structures.
ไปเลยก็แล้วกัน structure ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดมันจะไปเก็บขยะอยู่ เนี่ยครับสายไฟข้างหน้าเรา ผมจะต้องเดินตามสายไฟไปนะ ในท่อนี้ใช่หรือเปล่า นี่ก็ใช่ครับเอาเอาเส้นนี้ก่อนละกันใกล้ๆ ไปวะเด็กเลว นี่คือทางเข้าครับ สายไฟเส้นนี้สองเส้น แจ๋ว ลากโยงเข้ามา นี่ไงผมกะแล้วเชียว generator มันอยู่ข้างหน้าเรานี่เองว่ะ รอบนี้ต้องระวังแล้วนะครับ เราจะไปต่อแบบเรื่อยๆแล้วกันละกันเนอะ ไปแบบเพลิดเพลินจำเริญใจ ถ้าไปทางนี้ อุ้ยนั่นครับคุณผู้ชม ฉายไว้เจอพอดี <laughs> ข้างหน้าฝั่งนู้น แต่ถ้าก่อนอิฟเอาไว้ ผมจะต้องสำรวจฝั่งนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ นี่ก็สายไฟเนี่ย นี่ไงแจ็คพอตอีกแล้ว หาทางขึ้นทางเข้าให้เจอ อันนี้ทางไหนวะเนี่ย ถ้าตรงไปเนี่ยมันจะเป็นทางเชื่อมไปนู่น ทางนี้อาจจะขึ้นบนก็ได้ เดี๋ยวลองขึ้นบนดูก่อนแล้วกันนะครับ เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามปุ๊บ โอเค เมื่อกี้เดินติดหัวครับ ว้าว ทาง หมอมันขึ้นได้หลายทาง ถ้าเลี้ยวขวาจะไปอีกที่หนึ่ง ถ้าเลี้ยวซ้าย อันนี้ลงล่าง เราไม่ลงแล้ว แต่นี่ครับทางนี้แหละ มั่นใจว่าถูกต้อง อันนี้ก็ไปนู่นนะ โห ทางสลับซับซ้อนมาก นี่ล่ะ มั่วเลยครับ เราก็วนมาที่เดิมนะ นี่ก็โดดลงไป เราไม่โดดนะ เพราะเราเพิ่งขึ้นมา อันนี้ โอ้ นี่ โอ้ ใช่ครับ ใช่ใช่ นี่แหละ ชัดเลย เอาละ มาแล้ว สองทับห้าเลยครับ ไปต่อแบบเรื่อยๆ นี่ก็สายไฟเช่นกันนะ ตามไปครับ มันคือเบาะแสสำคัญ ที่ผมเป็น เอ่อ โคนันโบเนี่ย สืบหาเบาะแส อันนี้มันลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวลองอ้อมๆตามไปก่อนแล้วกันนะ มองเส้นสายไฟเอาไว้ เส้นไม่เห็นละ อ๋อ นี่ไง มานี่ละ เส้นสายไฟ <laughs> นี่ ตรงหน้าเราเลยว่ะ และเรียบร้อย สามทับห้าแล้วอะครับ ไง easy ไหม ข้างหน้ามีเส้นอยู่ แต่คือทางที่เราขึ้นมานี่หว่า ใช่ครับ เราเคยเปิดเส้นนั้นไปแล้ว อุ้ย คุณผู้ชม อุ้ย นู่นนู่นนู่น เห็นไหมข้างหน้า ฝั่งนู้นเลย งั้นก็บวกกับข้างล่างก็เป็น สี่ห้า ชัดเจนครับ ผมเสร็จภารกิจแล้ว ลงก่อนแล้วกัน มันอยู่ไหนวะเนี่ย ผมไม่เห็นตัวมันเลยอะ ไม่ใช่ลงไปปุ๊บ มันมาขยี้เราปั๊บไม่เอานะ หายไปแล้วอ๋อมันอยู่นั่นครับ ผมต้องต้องทำแบบนี้ มาเก็บขยะของแกหน่อยไป เออนั่นแหละ ยึกยึกยักยักอยู่ได้แล้วก็ต้องรีบไปครับมีแค่สองนี่มีสาม เวลาได้อยู่นี่ไง เก็บไหมมา ทางซ้ายหนึ่ง นี่คือทางเข้าพอดี เก็บไปนะ โชคดีนะเพื่อนฉันเข้าก่อนละ แปะสี่ทับห้า แล้วก็ออกฝั่งนี้ ได้ปะเอ้ยได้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 ออกปุ๊บก็มาขยี้ <laughs> ทำร้ายจิตใจบูลลี่ ขอโทษนะโจ๊กเกอร์แต่นี่คือภารกิจว่ะ ไหนต่อไหนต่อไฟแดงไฟแดงหายไปไฟแดงหายไป เอานี่แหละ ไฟแดงจำได้ว่าฝั่งนี้นี่ ต้องลองขึ้นไปก่อนครับนี่คือทางเข้า ตามสายไฟไปนะ มันมันเริ่มสะบัดใส่ผม <laughs> มึงจะทำลกอะไรนักหนานี่ไงสายไฟเอาแล้วโว้ย ทางนี้แหละ ต้องใช่แน่ๆนี่คือทางลง แจ็คพอตเจอแล้วเรียบร้อยห้าทับห้า ภารกิจใหม่ไปเจอกับเฟรดดี้ ด้านนอกดีเคลเลย เออ ไอหมอนั่นหายไปแล้วครับตัวละครที่ผมชอบเออมันไปแล้ว <laughs> ขอโทษนะเพื่อนเราเจอกันแค่แป๊บเดียว แต่นายก็เป็นตัวที่เท่มากๆเลยว่ะ เสียงพูด ชอบไว้โอเค แล้วก็ลักษณะทางกายภาพเฟี้ยวจะจัดไม่เหมือนใครตัวอื่นเนี่ยอ้วนหมดเลยใช่ไหม เฮอร์มอนตี้เฟดดี้โรซี่อะไรเงี้ยอ้วนหมด ก็เอ่อผม save ก่อนดีกว่าเพราะว่าเครื่อง save มันเปิดใช้งานได้ <laughs> เอาแล้วนะก็ชนะมันได้ครับภูมิใจมากๆนี่เรียกว่าเป็นการเอาชนะหรือเปล่าเพราะว่ามันหายไปแล้วอ่ะ <laughs> หายจ้อยเลยเป็นคู่ปรับที่เท่มากๆครับไว้มีโอกาสเนี่ยค่อยกลับมาเจอกันใหม่ก็แล้วกันนะ เฟี้ยวจัดๆเลยด่านเนี่ยถือว่าเล่นยากนะถ้าเราไม่เจอไอ้เจ้าสายไฟอ่ะแต่พอมีสายไฟปุ๊บก็สบายเลย เอาละทางออกทางไหนอ่ะผมมองไม่เห็นทางอื่นเลยนอกจากนี้เปิดปุ่มแล้วเรียบร้อยแกทำผิดกฎออกไปเลยนะโดนแบนออกจากที่นี่แล้วไปซะใส่หัวไป <laughs> วู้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 อะไรชิบหายชิกะ มา
Jump in! We need to get out of here now!
เดี๋ยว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 ชิกะไม่เอานี่ ขึ้นเฟดดี้ได้เฟดดี้คือเพื่อน
Go upstairs.
อู้จะด้านหน้ามันมีอีกตัวหนึ่งด้วยครับ
Worry, they cannot find you while we are together.
ชิกะยัง คล่องใจ เออ ก็ผม save ได้ใช่ไหมผมออกมาจากนี้ก็คือ save ก่อนแล้วเอาละครับเดี๋ยววันนี้ยังไงเราไว้กันเท่านี้ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ตอนต่อไปแล้วกันนะครับตอนต่อไปเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันว่าต้องไปเจอกับอะไรบ้างแต่ก็ <laughs> จะพยายามไม่พลาดละกันครับโอ้นี่สามตัวเลยอ่ะ เนี่ย คือ Wolf Chicken แล้วก็จระเข้ คือคิดจะปองร้ายกับเราหมดนะครับ เอาละขอบคุณมากที่รับชมรับฟังกันมานะครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วครับผม สนุกมาก Five Nights at Freddy